โอ้ย พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ตัดภาพมาอยู่พี้เด้อเนาะ กำลังสิเข้าไปหาทางครอบครัวของอ้ายเอ พี่น้องเอ้ยเนาะ โตทางพี่น้องเอ้ย <laughs> กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องกันอีกรอบหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปจอดอยู่ทางหน้านี่แหละเนาะ ชิดๆ ทางนี้ไว้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่าวจันแก่สังกะสีพี่น้องเอ้ย มาให้ทางอ้ายเอเนาะ โดย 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 <laughs> รถคือสิไปบ่ได้ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ขี้ตม ขี้ตมบ่อนนี่โหดแฮงว่าซั่น ไปอีก ไปอีก
เอาใส่ได้ก็จะถอยไปอยู่พี่ มาหารถใหญ่เข้ามา
โอเค โดย 4 เมตร 20 จักสิอันยาวหรือว่าสิสั้น ยาวโพดบ่ ยาวโพดบ่
4 เมตร ลืมบอกว่า 4 เมตร
ยาว 20 เซน อย่ามันเนาะ ให้มันเตย
แล้วเพื่อว่า
ให้มันยาว
โดย พี่ สบายดีทางอ้ายเอเพิ่นทางนี้เนาะ สบายดีพี่น้องเอ้ย
สบายแล้ว
โดย สบายดีพ่อตู้ เป็นที่ใด ได้อยู่บ่ปูปลาหน้าแนว
บ่ได้ได้ลูกเอ้ย บ่ได้
บ่มีเลย
บ่มีน้ำมันรถ
อ้าย พี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่าวจันขอยืมรถนี่เด้อ
เจ้า เจ้า
<laughs> หารถไถลาวพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงต้องพึ่งกระบะคอยาว ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย โอ้ย พี่ อันนี้ทางพ่อน้องตองเพิ่นเนาะ
สบายดี
สบายดีพี่น้องเอ้ย เปียกตะยุตอดยอดผู้ใดก็เนาะ
ว่ามาเอื้อนตรงนึงนี่ได้บ่าวจันเอ้ย
หากะสิเห็นแสงหน่อยหนึงเนาะ โตพี่น้องเอ้ย
มาทางมื้อนี้ใจบ่ทน ขี่ลงขี่ใจบ่ทนพี่น้องเอ้ย
โดย สบายดีอีกรอบหนึงเนาะ ย้าย เคลื่อนย้ายพี่น้องเอ้ย สละเฮือก่อนมื้อนี้เนาะ สละรถตัวนี้แล้วก็เปลี่ยนเป็นรถกระบะคอยาวเพิ่นก่อน
คอยาวไป
โดย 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 ลำบาก ลำบากพี่น้อง โอ้ รถเนาะ สภาพรถบ่าวจันพี่น้องเอ้ย บ่ได้เป็นแต่เอาเนาะ อันนี้บ่าวจันซื้อมา 4 เมตร 20 น่าสิเหลือเนาะ
เหลือ 20 เซน
เหลือ 20 เซน
ผู้นี้เดี๋ยวเหลื่อมไปเลย
ให้อันใส่คาเพิ่นยาวหน่อยหน่อยหนึ่งเนาะ
โดย
<laughs> ไว้โต่งน้ำกินว่าซั่น
โอ้ย เอาไว้ก่อนน้องปลา
<laughs> ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่เนาะ มา เสือกเบิดเป็นสองเส้นพี่น้องเอ้ย เพราะว่ารถบ่เพิ่นบ่มาเนาะมันน้อย7แผ่น
เพิ่นมาแล้ว
เพิ่นไปแก้อยู่ทางนั้นเนาะ มื้อนี้พี่น้องเอ้ยทางบ่าวจันก็มีของมาฝากมาต้อนทางพ่อน้องตองเพิ่นอยู่ เพิ่นว่า ค่าเฮ็ดอันห้องน้ำซอยสร้างเอเนาะนี่แหละพี่น้องเอ้ย
นี่ป่ะ
เข้ากระสอบหนึง
มาเลยเด้อมาเลยเด้อ
<laughs> ใช้น้องตองไปทางใดเลย
น้องต้องพูดไปตัดใหม่เฮ็ด
โอ
รถไกลมา
้ โดยเอาสังกะสีลงก่อนเนาะเดี๋ยวจังแบกเอาเข้า
มาเลยมาเลย
พี่น้องเอ้ย สละเฮือมื้อนี้บ่ไหวเนาะ โอ้ ไปต่อบ่ไล่ พี่น้องเอ้ย <laughs> ยามฟ้ายามฝนเนาะถนนเปื้อน เข้าบ่ฮอดว่าซั่น ก็เลยพึ่งรถไถนี่แหละมื้อนี้พี่น้อง โอ้ โอ้ย คันรถไถก็ยังอยากบ่อยากวิทย์เนาะเฮือนเพิ่นเนาะ
ตัดไปก็
<laughs>
ลงไป
เออ
ขับ
ฮึบ
ไปออกนะดีกว่า
เอา ของแตกเด้อ ได้อยู่ดอกเนาะมันบ่เรื่องหรอกเพราะว่าซัวเฮือนยาวอยู่ โอ้โอเค
อันนี้นั่งได้
อันนี้ พอน้องตองเบรกเข้าเฮือนเจ้าโลดตัวนี้
เลย
อ๋อ
หักมาหน่อยนึงพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ
มาไม่รู้ว่า
อยากเป็นพี่น้องเด้ว่ะ
ฮึบ โอ้
นี่
กู
อยากเป็นพี่น้องได้ตัวนี้
งาน นี่
เป็นนะกว่า
โตพี่ ใส่เฮือนเพิ่นพี่น้องเอ้ยบ่ได้มาเบิ่งแต่หึงเนาะ ผู้ งามคักปัญญังเฮือนเรากับบ้านนี้ โต <laughs> เดี๋ยวอันนี้เป็นเฮือนหลังเก่าของเราเนาะพี่น้อง อ่ะเนาะไปเบิ่งไปชมกันอยู่เฮือนของ สร้างเอพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ โต เฮ้อ
มาได้มาได้ไปมุงเลยได้
มามามาดึงมุงเลย
มุงเลยได้
ยังบ่ได้เบิดเท่านี้ได้พี่น้องเอ้ย
เพียงอย่างนั้น
ยังนั่น
ยังอยู่ในเฮือนรถพุ่น
ยังอยู่บ่
ของเงิน เมห้างลูกสองตัวน่ะ
ฝากไว้เลยบ่
ผากไว้เลยคือกัน สิได้เอาขึ้นมานี่คือกันตัวนี้เนาะ
ฝากมาวัดฝนตกฝนตกมันบ่เปียกคนละ นี่บ่
โดยเอาขั้นจ้องกั้งเอาก็ได้ดอก
อ้าวโอ้โอ้
หัวมันเลย
ตัวนี้เอาไปฝากกัน
นะ
เมน้องแพทย์เพิ่น
หมูมันดอกกันสีมันแพง
โอ้ย แมนเบิดเลยเนาะปลามาปลากระป๋อง
มาจะตอบแต่ยันฝนตกเขาไปตกมาเลย
ไข่เลย
คอยโจ้หมดแล้ว
เออจง จงมาสิ
โอ้ย
ได้ มันก็แรกก็เราก็ได้เอาไทยมันก็สิ
แม่นแม่น
กันเนาะ
มาโลดปลากระป๋องกระแปงเนาะ เห็นเบิดเลย โธ่ พี่น้องเอ้ย <laughs> สละเฮือรถไว้นี่ก่อนมื้อนี้เนาะบ่ไหว
ไปก็
ไปเนาะ เบิดเท่านี้พี่น้องเอ้ย โอ้โธ่
บอยฟัง
โอ้สบายดีน้องตองเด้อทางนี้เนาะ โตพี่น้องเอ้ย ไปเดินทางบาดนี้ไปยู่ซอยกัน ประตูก็ขึ้นคือกันบ่
จะบ่ไปบ่อาจารย์
ไปแล้วบ่ <laughs> แป๊บนึง โอ้ย เบิ่ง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  ระวังเด้อระวังกันสังกะสีบาดเด้อ โอ้ พี่น้องเอ้ย
นี่เจ้าง่ายเลยเจ้าเนาะ
สปอร์บุกบืนตัวนี้เนาะ รถไถค่านี่ก็ย่านคือกันได้ข่อยกัน
ใส่ตีนเล็ก
โอ้โอ้โอ้
คอยไปเด้อไฟแซงห้ามขาด
ถนนหนทางพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ไหวแบบนี้
เอารถไถค่าให้สิว่าได้ไงเนาะ ฮะ
รถไถค่าคือว่าทางรถบ้านให้นี่แหละ
ว่ารุ่นคูโบต้าเอามาอยู่นี่คือว่าเติมแล้ว
โอ้ย
ค่าก็ให้จะบอกเองนะถูก
ย่านในอยู่อยู่เด้อนี่เนาะ
บ่อยู่หรอก
ว่าฉันก็เนาะ
เอ็ด โอ้บ่ได้เด้นี่พี่น้องเอ้ย
ไถหน้าบ่ได้แล้วไป
ทางเนาะ โคตรดีนี่ เอ็ด เอ็ด เออ โอ้โต เกือบบ่รอด
นักคนซื้อเนาะ
โอ้โห นี่ก็หิว
น้ำซอกเป็นโศกเป็นเหวไปเลย
ไอ้ เอาคักได้ไอ้ปิ้นคอลงนี่โอ้ย
ตอนนี้มันคุณเจ้าเที่ยวได้นี่
น้ำป่าเนาะมาแต่ผู้พี่น้องเลย อ๋อขาดไปเลยทาง
รถจักรไปบ่ได้
เนาะ
กันรถจักรก็ยังยากเนาะ
ไปเพื่อน
โอ้โธ่
เพราะที่นี่คนมันคนแน่เลยก็ทางที่เท่
7 มื้อ 7 คืนเนาะ
แล้วว่าสิเบิดเดือนนี่เนาะ
ว่าย่านแม่น
เบิดหลาย
จักเป็น
โอ้
เป็นแบบว่า
7 แผ่นเนาะ <laughs> 7 แผ่นเจ้า เอ็ดขึ้นอยู่บ่ หนึ่ง
ยากเอา
เออ พี่น้องเอ้ย ญาติแต่มุงเฮือนนั่นน้องแต่พุ่นบัดนี้เนาะ
น้ำเจ้าบ่ยานดอกยาน
น้ำ
โอ
เดียวนี่
้
โคตรโคตรนี่
ญาติมงกี้นี่ได้เนาะ
แม่
เจ้าก็วิ่งไปจนมันเยอะ
ต้องโฟวินผู้ใดพี่น้องก็จะกล้าเข้ามาเนาะ แบบนี้เนี่ยบ่ไหวนี่ <laughs> ต้องรถบ่เตียงอย่างเดียว <coughs> อ่ะโอเคพี่น้องเนาะไปเบิ่งไปส้มกันอยู่พุ่นละ หน้าเฮือนน้องแต่เพิ่นบาดนี่ สิเป็นจังใดเนาะ มื้อนี้ก็ได้ยินเสียงรถ ไถนาตอกๆในเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะเสียง บนแซวในนิดนึงเพราะว่า ต้องพึ่ง กระบะคอยาวมื้อนี้ <laughs> เอาสังกะสีมามอบให้ทาง ไอ้เอเฮาสิได้เฮ็ดห้องนงห้องน้ำให้มันแล้วว่าซั่นเนาะ ทางแม่วันสุริเพชรเพิ่นก็ อยากเด้ง ให้มันแล้วได้สิเฮ็ดบุญขึ้นเฮือนให้อีกว่าซั่น พี่น้องเอ้ยเนาะขอบคุณแม่หลายๆเด้อเนาะ นี่ทางนี้ก็ได้ ปูปลานะน้ำมันขึ้นบ่แม่นง่ายได้นี่เนาะ ผู้พี่น้องเอ้ย
ปลาน้องแต่อยู่นี่เบิด
เนี่ยปลาข้อ
โอ้
ว่านี่สองตัวปลาข้อ
โอ้ทางเฮือน น้อง ตุ๊กน้องติ๊กเพิ่นทางน่ะ ป่าเจ้าไปเบิดแล้วจักอีหล่ะ <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ เนาะ
รถได้เบิดวันอยากไปเบิดแล้ว
สิได้กินอยู่บ่เด้ ผู้พี่น้องเอ้ย มันบ่มีระบายบ่บ่มีบ่อนระบายน้องบ่นี่ ต้องขุดคลองลงเลยเนาะ
เขาคอยขุดลงเลย
ตัวยันดินเพิ่นเสียเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ย ทางนั้นว่าบ่ให้ลง ทางนี้บ่มีทางไป มันก็ ตั้งอยู่นี่แหล้วเนาะ โอ้
โอ้เขาเกียร์
เอ๊ะถูกทั้งนั้น รถยังสมาเลยทั้งนั้น โอ้ เอ๊ะ โอ้ยน้ำพี่น้องเอ้ย อ๋อโต เกือบบ่รอด
มาบ่
เอารถไปดึงบ่ฮะ โอ้
เอารถออกเลยบ่รอดแล้ว
แล้วก็ได้เอารถนี่ไปดึงเนาะ ชีวิตอยู่บ่ได้รถว่าจันจอดไว้ทางที่นี่ ฮะ บิดอยู่ดอกเนาะ
ได้แล้วพอเรื่องแล้วยังรู้
<laughs> ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕ້ອງໃຊ້ລົດແທັກເຕີເນາະ ຕຽມພ້ອມພວມແກ່. ໂອ້ຍ ເຮົາຕ້ອງພາອອກມາເດີ ສາວບຸນເອີຍ. ພວມເພິ່ນລົດນີ້ມານີ້.
ພວມເພິ່ນພໍໄດ້ໄປຂອງເພິ່ນເນາະ.
ອໍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມັນຕ້ອງມີລົດແບບນີ້ເນາະ.
ພາເດີ ພາເດີ
ໄຖຖົມແດ່ ໄຖຂີ້ດິນຖົມໄວ້ໃຫ້ເດີ.
ມາກ່ອນລະ
ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ມາຮອດຈອດເຖິງຮຽບຮ້ອຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເກືອບບໍ່ລອດເນາະ. <laughs> ຄັນບໍ່ມີລົດໄຖນີ້ແມ່ນຮັບຮອງໂລດ ມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄດ້ນັ່ງໄຫ້ໂລດແທ້ໆ.
ໂອ້ ບາດຫູກໍບໍ່ໄດ້ແລ້ວ
<laughs> ຫູວີກບໍ່ໄດ້ເດີເນາະ.
ໂອ້ ບາດ
ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ
ບາດສ່ຽວລົດໄດ້ໂຕໜ້ອຍ.
<laughs> ເອົາອັນເດັກຕະປູເພິ່ນມາແດ່ເດີ. ໂດຍ ຖ້າຢູ່ແປັບໜຶ່ງເນາະ. ໄປ ໄອ້ເອ ໄປມຸງໂລດມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຝົນຮຳຫົວຫຼາຍມື້ແລ້ວວ່າຊັ້ນເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ເຮັດຫຍັງ ບໍ່ໄດ້
ໂທ້ ມາ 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 ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາເບິ່ງເຮືອນຂອງລາວອີກເນາະ ເປັນຈັ່ງໃດ ຕ້ານຟ້າຕ້ານຝົນໄດ້ຢູ່ບໍ່? ໂອ້ ຜູ້ລາວເອົາອີຫຍັງອັນນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂັງຝົນພະເນາະ ເພຕັງຂັງສະກ່ອນວ່າຊັ້ນຍາມນີ້ເນາະ. ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ <laughs> ຜູ້ ເສື້ອຜ້າເສື້ອແພລາວກໍເຕັມຕູ້ຕາລາງເນາະ ມັນບໍ່ມີໝ່ອງໄວ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ພີ່ ນ້ອງປູນ້ອງປາເພິ່ນກໍສະຫງົບສະຫງຽມຄືເກົ່າບໍ່? ບໍ່ໄດ້ໄປ ບໍ່ໄດ້ໄປຈັກ.
ຍັງຢູ່ດອກໂຕນີ້.
ໂຕ ໃສໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍັງເຮັດຫຍັງບໍ່ໄດ້ເນາະ ຝົນຮຳເນາະ.
ໂດຍ.
ຕ້ອງເອົາຫຼັງຄາກ່ອນ.
ຫຼັງຄາຂຶ້ນ.
<laughs> ໂອ້ ທາງແມ່ນ້ອງຕອງເພິ່ນກໍລຸຍຂີ້ຕົມມາແລ້ວທາງນັ້ນເນາະ. ລອງໃສ່ລົງລົດເດີອ້າຍເດີ ມື້ນີ້ເນາະ. ຄືຊິແລ້ວຢູ່ມຸງມື້ນີ້ເນາະ. ແຕ່ວ່າມັນຢາກຍາວແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກະ 20 ເຊັນໜຶ່ງດອກເນາະ ໃຫ້ມັນເລີຍລົງໄປໂລດພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ. ພີ່ ໝາກຕົງໝາກແຕງເນາະ ກະໃບດຽງ ໃບເດືອງເບິດແລ້ວບາດນີ້ເນາະ ມັນ
เริ่มอยู่เบิดงวด
มันนั่นว่า บวมน้ำได้พี่น้องเอ้ยเนาะบ่แม่นอย่างอื่นเด้นี่ <laughs> ต้นมะพร้าวเฮาบ่ได้ตายแล้วบ่มะพร้าวเนาะ
เจ็ดเข้าป่า
โต
ยังบ่แล้วลุงไอ้เผามันยังบ่มี
โดย
ถึงตามันกันตามันได้ก็พกมันบ่อยากแปดเก้าแล้ว
ใช่แกมึงอยู่ โอ้ คำบ่พอก็เหลือพี่น้องเอ้ยเบิ่งคักแล้วเนาะ
กันบ่พอกับเรือ
บ่จั นซื้อมาให้นี่
ซ้ำเก้าละเรือ
<laughs> 7แผ่นเพราะว่าแผ่นเอาแผ่นใหญ่เลยรอบนี้เนาะ
ลุง
เจ็ดแผ่น
ยันเดืออยู่ บ่เป็นหยังเดือก็เอาไว้เฮ็ดหางดิน เอาลงแล้วก็ยืงเอาขึ้นเบิ่งอยู่จักแผ่นหนึงพี่น้องเอ้ยให้ว่าจันเบิ่งแน่เนาะเป็นจังไดพอดีอยู่บ่ <laughs> โต
มาหาเสือกขึ้นปีนก่อนนะ
โดย
เกียกเกียกเด้เกียกนั่น
เสือบ่ได้มาบ่
มาพี่น้องเอ้ยมาฮอดปุ๊บเพิ่นก็ใส่ เพราะว่า ถ้าบ่มีหลังคาน่ะเฮ็ดต่อบ่ได้ว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ มันผสมปูนแล้วก็เฮาก่อ อยู่ตะลุ่มตะลางมันบ่ได้มันสิโยดทับหัวว่าซั่น <laughs> โดย มัดจองใส่รถบ่จันมาเองเลยมันน้อยเพิ่นบ่มาส่งเนาะ โอ้
ลำเปียกแขน
ลองมึงอยู่พอน้องตอง <laughs> โอ้กกหน่อไม้หน่อหยังเพิ่นก็อยากบวมแน่เด้พี่น้องเอ้ยมัน
นะย่อหางปลาโดด
เอ็ดระมัดระวังเด้อ
จับจะตีมันนะ
มา
ปะ
โอเค เอ็ด โอ้ยพอดีเนาะ พอดีเลย โต ใช่ โอ้ อ๋อเหลืออยู่ดอกพี่น้องจักแผ่นหนึ่งเนาะเพอแผ่นใหญ่คักขนาด ว้าว แผ่นใหญ่แผ่น
ยาวหน่อยหนึงพอดีได้
ใหญ่แผ่นหนาเลย
บ่ให้มันพระ
โดย ก็ มีแต่ พากันเฮ็ดเลยสบัดนี้พี่น้อง <laughs> นี่ พอดีเนาะดื้ออัน พ่นออกไปลายบ่ทั้งน่ะ เบิ่ง ໂອ້ ໜ້ອຍດຽວເນາະ ພໍດີຊ່ຳນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ພໍດີຫາງລິນ
38.
ປະມານ 30 ເນາະ ພົ້ນອອກໄປ.
ພໍດີແລ້ວ ຄັກແລ້ວຮະ.
ພໍດີ ພໍດີພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແຜນການມັນຈະກອບບໍ່ຊະນີ້.
ກໍບໍ່ປາດຸກບໍ່?
ແມ່ນ.
ບໍ່ຕັດແລ້ວ ພໍດີເລີຍນີ້.
ໂດຍ ບໍ່ຕ້ອງຕັດເລີຍເນາະ ວາງໂລດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມີແຕ່ຈັບລະລັບພຽກແລ້ວກໍ
ປານັ້ນໃຫຍ່
ໃສ່ໂລດເດີ.
ລະບາຍຂຶ້ນມາເລີຍ ເອົາຂຶ້ນມາໄວ້ເທິງພີ້.
ໄອ້ຕ້ອງຢູ່ກະດາງ.
ຍໍເນາະ.
ໂດຍ.
ຍໍສັງກະສີໃຫ້ພໍ່ມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ອື່ນໜ້າຊິແລ້ວເນາະ.
ໂດຍ.
ແລ້ວຢູ່ມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເທົ່າດຽວນະ.
ມີແຕ່ຕອກຕຶມຕຳຕຶມຕຳ ອັນນັ້ນເຫຼັກຕະປູກໍເອົາມາໃຫ້ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ.
ເອົາໄປກ່ອນ ເຫຼັກຕະປູມາ.
ເອົາ ລົງມື ລົງມືພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ເອົາໄປກ່ອນ.
ພີ່ທາງເອື້ອຍເພິ່ນມາແຕ່ໃສເນາະ ບໍ່ໄດ້ໄປຫາດຳນາບໍ່ມື້ນີ້?
ກະປູ.
ໂອ້ ສະບາຍດີເດີເນາະ. ໝານ້ອຍມາແຕ່ໃສເນາະອັນນີ້?
ເດັກປີ້ງນົວນຳເພິ່ນ.
ໄປແລກປີ້ງນົວນຳເພິ່ນ.
ໂດຍ.
ມາໃຫ້ມັນເຝົ້າເຮືອນເນາະ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ນ້ອງຕົງກໍເອົາສອງໂຕ.
ໂຕດຽວບໍ່ຂອງເຈົ້າ?
ສອງ. ບໍ່ຈັນຊິເອົານຳບໍ່?
ບໍ່ເນາະ.
ນ້ອງຕົງໄດ້
ລຳພັງ
ໄດ້ມາພໍ່ນ້ອງຕົງ.
ລຳພັງອັນວ່າຈັນລ້ຽງສອງໂຕນຳເຮືອນນັ້ນກໍບໍ່ມີນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ເອົາຢາມາກ່ອນ ກູຢາກສູບຢາໄດ໋.
ເອົາຄົນຕີ
ໂດຍ ໂດຍ ເອົາລ້ຽງໃຫ້ເພິ່ນໃຫຍ່ຊະເນາະ ເຝົ້າເຮືອນເນາະ ພໍໄດ້ອຸ່ນຍາມຄ່ຳຍາມຄືນ.
ເຮັດສະແລງກໍໄດ້ນະ. ປູສອງດອກເນາະ.
ໂອ້ ຕຶມໆ ຕ່ຳໆ ແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. <laughs> ຄືຊິພໍຢູ່ບາດນີ້ເນາະ ມື້ໜ້າແນ່ແມ່ນໄດ້ເຫັນກໍ່ເຫັນສາບເດີບາດນີ້ເນາະ. ດຽວຊິແກ່
ສັງສີແລ້ວ <laughs> ແລ້ວ
ເພາະວ່າຊິໄດ້ໃຫ້ມ້າງກະຕຸບນ້ອຍລາວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັກມື້ເນາະ. ມັນແດດຊະກ່ອນ ຕອນນີ້ຍັງບໍ່ໄຫວດອກວ່າຊັ້ນ. ໂອ້ ໂຈ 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 ຜູ້ຢຽບອັນນັ້ນລາວເຈີນມາແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ <laughs> ເນາະ.
ປູປາໃຫ້ເບິດ.
ເຫຼືອງຄັກ.
ນຶກວ່າເພິ່ນໄປເບິດໄດ໋ ຍັງບໍ່ໄດ້ໄປບໍ່?
ຍັງ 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 ຄັກແທ້ນີ້.
ໂອ້ ໃຫຍ່ແທ້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອໍ ມີແຕ່ໂຕເດືອງໆເນາະ ຄືປາດຸກນາເລີຍ.
ໂອ້ຍ ແນວຕັກເບິ່ງເນາະ.
ມັນເປັນປາທຳມະຊາດແລ້ວອັນນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າລາວບໍ່ໄດ້ລ້ຽງຫົວອາຫານເດ້. ພໍໄດ້ຊົມໂຕນີ້ແຫຼະ ມາແຕ່ລະລອບພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ກະຕ່ານີ້ຄັນບໍ່
ວ່າຊິຊື້ມາເພີ່ມໃຫ້ລາວມື້ໃດກະ ໃນຮ້ານເພິ່ນມັນປາດຸກເບິດພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊິແມ່ນຂາຍດີຂະໜາດເນາະ ປາດຸກເພິ່ນ. ໂອ້ ຄັກໆໆໆ ນ້ອງຕູ້ເອີຍເນາະ. <laughs> ຜ່ານແລ້ວເນາະ.
ຜ່ານແລ້ວ ຜ່ານແລ້ວ.
ຜ່ານ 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 ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໜອງປູໜອງປາແລ້ວນີ້ ຖືວ່າໄດ້ຜົນເນາະ. ບັດອະນາຄົດທາງໜ້າລາວຢາກ
ຢາກເບິ່ງບໍ່?
ເພິ່ນຕັກໃຫ້ເບິ່ງ ເບິ່ງ ເບິ່ງ.
ຢາກແຜ່ພັນໄປເຮັດໜອງເປັດອື່ນກໍເຮັດໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແລ້ວຍັງຕັກ.
ຫົວດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕັກລອງເບິ່ງບໍ່? ຫຼາຍເດ້. ເຮັດບ່າວບຸນ ຮຶບ ຊວດ ປາ
ເຮັດສວຍຢູ່ເນາະ.
ໂອ້ຍ ສວຍຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍນີ້.
ບໍ່ດຳຈັກນີ້ເລີຍ.
ໂຕ
ຂາວແທ້ເນາະ.
ມັນຄືເປັນອັນນ່າ ຄືສີເຫຼືອງເນາະ.
ມັນຄືປາກົດເນາະ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ມັນແມ່ນປາດຸກນາໄປຈັກດອກອັນນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໄປພໍຈ້ະ
ຫຼາຍຄັກອີ່ຫຼີເນາະ.
ເນາະ ແມ່ນນະ.
ໂທ້ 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 ໃກ້ແລ້ວຊະນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ນ້ອງຕູ້ເນາະ ຊ່ຳລຳພ້າແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ຄັກໆໆ ໂຕນີ້ ໜອງໂຕນັ້ນຢູ່ເມືອງຢູ່ຫັ້ນເອື້ອຍ.
ເບິ່ງໜອງໂຕນີ້ບາດນີ້.
ອໍ ໂຕ <laughs> ຕັກບາດດຽວພໍດີເບິດເລີຍເມື່ອກີ້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ວາບໂລດເນາະ. ໂຕນີ້ປາເຂັງເດ້.
ໂອ້
ປາເຂັງ ປາກິນຫຍ້າ. ມັນບໍ່ຄ່ອຍ ເພິ່ນຂີ້ອາຍແນ່ປາໂຕນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົາ ປາກິນຫຍ້າກະ ອັນປາເຂັງເຮົາກະໃຫຍ່ຢູ່ເດ້ ປາໝໍເນາະ. ໃສ ຢ້ານຍາກຢູ່ເດີໂຕນີ້. ຂ້ອຍວ່າຢ້ານບໍ່ໄດ້ເດີໂຕນີ້ ຂ້ອຍເບິ່ງແລ້ວ.
ໃສ່ໝໍ້ເຂົາເລີຍ
ໂອ້ ເພິ່ນຢ້ານເນາະ.
ແບບຂີ້ອາຍແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງເພິ່ນໂຕນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໃສ ໂອ້ຍ ບໍ່ໄດ້ໂຕນີ້.
ມັນລັກເດ້.
ແມ່ນ ເພາະວ່າປາເຂັງນະເພິ່ນຊິມັກກິນຢູ່ລຸ່ມ.
ໂດຍ ເພິ່ນລັກເພິ່ນນັ້ນນະ.
ບໍ່ໄດ້ໂຕນີ້.
ປາຂີ້ອາຍ ປານີ້.
<laughs> ເອົາ ບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ. ໃຫ້ເພິ່ນ ມີແຕ່ວ່າພະຍາຍາມເບິ່ງເພິ່ນ ບໍ່ໃຫ້ເພິ່ນໄປນັ້ນກໍພໍແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົ້າ ຄັກອີ່ຫຼີປາດຸກເມື່ອກີ້ນີ້ເນາະ. ເອົາ ເອົາ ກະມາມື້ນີ້ກະເອົາແຕ່ສັງກະສີເດ້ມາຝາກເດີມື້ນີ້ເດີພໍ່ນ້ອງຕອງເນາະ ກັບເຂົ້າກະສອບໜຶ່ງໃຫ້ພໍ່ນ້ອງຕອງໄວ້ກິນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຂອບມຸກຂອບໃຈຜູ້ແມ່ໃຫຍ່ກ່ອນ.
ໂດຍ ກະສຳລັບເຂົ້າສານນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ໃຫ້ພໍ່ນ້ອງຕອງເພິ່ນ ກະເປັນຂອງແມ່ວັນສຸລິເພັດພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຢູ່ທາງຝຣັ່ງເສດເດີອ້າຍເດີ. ໂດຍ <laughs> ລະມັດລະວັງເນາະ ເຮັດກະມັນມື່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ຍ ນັ່ງຄັກແນ່ແທ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ຂອບຄຸນຂອບໃຈຫຼາຍແມ່ວັນສຸລິເພັດ.
ໂດຍ.
ນອນຫຼັບມັນຈະໄດ້ເງິນໝື່ນ ຕື່ນມາໄດ້ເງິນແສນ ແບມືມາໃຫ້ໄດ້ແກ້ວມະນີໂຄດ ປາກໂພດ ມີຄົນອີດູກຸນາແມ່ເດີ ໃຫ້ອາຍຸໄດ້ໝື່ນໆປີເດີ ເຮັດຫຍັງກໍໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍເດີ.
ສາ ໂດຍ ສາທຸເນາະ. ຂອບຄຸນ ຂອບຄຸນຫຼາຍໆ. ໄດ້ເຫິງເຕີບບໍ່ສອບໜຶ່ງນີ້?
ໄດ້ຢູ່ໝ່ອງ 20 ປາຍວັນ.
ບໍ່ຮອດເດືອນເນາະ.
ບໍ່ຮອດເດືອນ
ເພາະວ່າເຮົາກະຫຼາຍຄົນເນາະ.
ໂດຍ. ຂອບມຸກຂອບໃຈຫຼາຍ ຄືບ່າວຈັນຄືກັນແຫຼະ.
ໂດຍ.
ໃຫ້ມີສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງ ເງິນແສນໃຫ້ຢູ່ບ້ານ ເງິນລ້ານໃຫ້ຢູ່ເທິງເດີ ບ່າວຈັນເດີ. ສາທຸ.
ອີຫຍັງກໍເງິນແສນໃຫ້ຢູ່ບ້ານ ເງິນລ້ານໃຫ້ຢູ່ເທິງ.
ຢູ່ຖົງ.
ຢູ່ຖົງບໍ່?
ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ໂອ້ ຄັກໆໆເນາະ ຂອບມຸກຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີອ້າຍເດີເນາະ.
ໂດຍ.
ເອົາ ມື້ໜ້າມື້ໃນດຽວຊິເອົາແນວຝາກແນວຕ້ອນມາໃຫ້ອີກເນາະ.
ໂດຍ.
ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອັນນີ້ກໍສ່ຽວຮັກສ່ຽວແພງເພິ່ນເນາະ ເພິ່ນກໍຕ່າງເຮັດຊ່ອຍກັນວ່າຊັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແລ້ວກໍທາງແມ່ເພິ່ນກໍຢາກໃຫ້ຂອງຂວັນແດ່ວ່າຊັ້ນເນາະ. ຊ່ອຍກັນກໍເຮົາກໍຈຳເປັນຕ້ອງມີຢາກມີກິນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອ້ ເອົາ ມື້ໜ້າຊິມາດິນນຳໃໝ່ເດີອ້າຍເດີ. ໂດຍ ເມືອປະເດີບັດນີ້ຊ່າງເອເດີ. ໂດຍ.
ແມ່ວັນ ຈຸລິເພັດເດີ ທີ່ມາຊື້ສັງກະສີໃຫ້ ຂໍແມ່ວັນເພັດອາຍຸໝັ້ນຂວັນຍືນ ຄວາມເຈັບຢ່າໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າມີເດີ.
ໂດຍ.
ຄ້າຂາຍຫຍັງກໍໃຫ້ລ່ຳລວຍເດີ.
ສາທຸ
ເດີ ຄ້າຂາຍຫຍັງໃຫ້ລ່ຳລວຍ ຢ່າເຈັບຢ່າໄຂ້ເດີ ໄປທາງໃດກໍໃຫ້ລອດປອດໄພ.
ໂດຍ ສາທຸເນາະ. ໂດຍ ເອົາ ຕັ້ງມຸກຕັ້ງໃຈເຮັດໃຫ້ມັນແລ້ວເດີອ້າຍເດີ. ເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ຫວັງຫຍັງຫຼາຍດອກພີ່ນ້ອງ ເຫັນແຕ່ຊຸມເຈົ້າດຳເນີນຊີວິດເນາະ ຜັກຫຍ້າຫາຫຸ່ນ ພໍກິນພໍໃຊ້ ພໍບໍ່ຂາດບໍ່ເຂີນ ບໍ່ຕ້ອງໄປຊື້ໄປຂໍຜູ້ອື່ນ ກະເພິ່ນກະດີໃຈແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຫັນໜອງປູໜອງປາຈະເລີນເນາະ. ມື້ໜ້າດຽວວ່າຈັນຊິເອົາຕົ້ນກ້ວຍມາໃຫ້ປູກອີກພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢູ່ມຸມນັ້ນເນາະ. ຍັງບໍ່ມີແຕ່ຕົ້ນກ້ວຍເດ້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫຼືວ່າອ້າຍມີຢູ່ແຖວໝູ່ໃກ້ນີ້ກໍຫາກົ້ນເອົານຳເພິ່ນແດ່ຈັກກົກເນາະ ມາປູກແດ່ເດີ. <laughs> ດຽວກ້ວຍເອົາໜໍ່ນ້ອຍເພິ່ນນະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ໄດ້ຢູ່ດອກ ເພິ່ນໃຫ້ຢູ່. <laughs> ເມືອປະກ່ອນບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກະຕ້ອງຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນເດີທາງແມ່ເນາະ. ກະຟ້າລົມຝົນຕົກກະທາງລູກກະບໍ່ໄດ້ຢຸດໄດ້ຢ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ແຂ່ງຟ້າແຂ່ງຝົນມາມອບໃຫ້ມື້ນີ້. ຈັ່ງໃດກະຂໍຂອບມຸກຂອບໃຈ ຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນທາງແມ່ວັນ ສຸທິເພັດ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ດິນດອນຕອນຫຍ້າ ບໍ່ວ່າຊິເປັນນ້ຳ ເປັນໜອງປູໜອງປາ ຜັກຫຍ້າຫາຫຸ່ນ ຕົ້ນໄມ້ຕົ້ນຕອກ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເຮືອນຊານບ້ານຊ່ອງ ໄຟສະຫວ່າງ ນ້ຳໃສໄຟສະຫວ່າງ ວ່າຊັ້ນເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະຕ້ອງຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນທາງແມ່ວັນ ສຸທິເພັດຫຼາຍໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ທີ່ອຸ້ມຊູຄອບຄົວຂອງອ້າຍເອເນາະ ຈົນມີຄູ່ມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄົບເນາະ. ຍັງບໍ່ໄດ້ຢຸດເທົ່ານັ້ນວ່າຊັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍັງລຸ້ນຕໍ່ກັນອີກ. ໜອງປາມີແລ້ວກໍຕ້ອງມີໄກ່ມີກາລ້ຽງອີກວ່າຊັ້ນເນາະ. ເອົາ ມື້ໜ້າພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊິເຮັດໄປຕາມຂັ້ນຕອນສາກ່ອນເນາະ ມື້ນີ້ເນາະ. ພໍ້ກັນໃໝ່ເດີມື້ໜ້າພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ໄປກ່ອນ ລາກ່ອນ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງກັນເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ສະບາຍດີ. <laughs> ໂອ້ ເນາະ ຜັກອີ່ຕູ່ລາວນີ້ໃສ່ແກງເຫັດນີ້ຄັກປານຫຍັງເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. <laughs> ເມືອປະກ່ອນເດີເອື້ອຍເດີ ບາດນີ້. ເພິ່ນຫາໜໍ່ໄມ້ມາແກງພີ່ນ້ອງເອີຍ ແກງໃຫ້ທາງຊ່າງເພິ່ນກິນຊະເດີເນາະ. <laughs> ໂດຍ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຝົນຕົກ ປາໂຕ.